สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam ครับผม วันนี้อามี่ก็จะมาทักทายเนาะวันนี้วัน พฤหัส แล้วก็พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆอาร์มก็เดินทางกลับบ้านแล้ว แต่วันนี้ก่อนกลับบ้านอาร์มก็จะมา ลอกสิวเซียนนั่นเอง นี่ ซื้อมา 40 บาท โอ้40 บาทหรือ 35 บาทนี่แหละจำไม่ได้ แต่ว่ามันก็ลอกดีนะ ก็รอดู จะลอก เราก็จะบีบออกมาอย่างนี้ แล้วก็แตะพื้นที่ที่เราจะลอก หนาๆไปเลย นี่ ถ้าจำไม่ผิดซื้อมา 20 บาทหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อาร์มใช้ไปแล้วรอบนึง ตอนนั้นทาทั้งหน้า แต่ว่ามันยังไม่หมด ก็เลยเอามา ใช้กะว่ารอบนี้จะเอาให้มันหมดไปเลย พี่เขาบอกว่าให้ทาหนาๆ แล้วเรามาดูกันเนาะ พอทาเสร็จแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้อาร์มก็ทำเสร็จแล้ว นี่อาร์มทำให้มันดูหนาๆไว้ เราทำเฉพาะพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเรามีสิวเซียนค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ย อาร์มก็เลยจะทาตรงพื้นที่ตรงนั้น แต่คืออาร์มไม่อยากทาให้เห็น เพราะว่าอาร์มเป็นคนที่เลอะเทอะชอบทำอะไรแบบเต็มมือไปหมดเลยอะไรเงี้ย แต่มันอาร์มไม่ชอบให้ใครเห็นว่าเราทำ ดูเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือเป็นผ้ากันเปื้อน เพราะว่าอาร์มเป็นคนที่ทำแล้วมันเลอะจริงๆ อาร์มก็เลยเอามาทำเหมือนเด็กปะ <laughs> ก็ จะมา ในระหว่างที่รอให้มันแห้งก็จะมาพูดให้ฟังว่า แต่ก่อนนะอาร์มจะเป็น ถ้าใครได้ดูเฟซเก่าๆแบบเป็นเพื่อนแรกๆอาร์มเลยนะ ก็จะเห็นเลยว่าอาร์มจะเป็นคนที่มีสิวเยอะมาก สิวเงี้ยอาร์มจะเป็นสิวที่คอ เฮ้ยอันนี้อะไรอะ ยุงกัด เป็นสิวที่คอขึ้นมา แต่ก่อนอาร์มเป็นสิวที่หน้าอก มาที่คอ แล้วก็มาที่หน้า อาร์มจะเป็นเยอะมาก เป็นทั้งหน้า เป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสาเหตุหนึ่งก็คือแต่ก่อนอาร์มเป็นคนที่ไม่มีหนวด ไม่มีเครา ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วด้วยเราก็เลยไปกินยาตัวหนึ่งที่เพื่อนแนะนำมาเป็นยาเร่งฮอร์โมน เป็นยาฮอร์โมนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้มีหนวดมีเครา แล้วอาร์มแต่ก่อนอาร์มจะไม่มีขนนะ เนี่ย ที่มีนี่คือกินยาฮอร์โมน อาร์มจะมีขนมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ก็คือพอเรากินไปสักพักหนึ่งเนี่ยหนวดเขามันเริ่มขึ้นไง พอมันเริ่มขึ้นปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือเราเป็นสิวเราก็ไม่แปลกใจตอนแรกเราไม่แปลกใจเราก็เป็นสิวก่อนพอมันเป็นสิวเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็เลยไปหาหมอ หมอเขาก็เลยบอกว่าสาเหตุหนึ่งเกิดจาก เขาไอหมอไอพูดออกมานะให้เราฟังว่าสาเหตุหนึ่งก็คือที่เรากินเนี่ยฮอร์โมนเรามันทำงาน เยอะมันผิดปกติมันเพิ่มฮอร์โมนมากเกินไปจนมันทำให้เกิดเป็นสิว แล้วโรคที่เป็นเนี่ยคือเขาเรียกว่ามันเป็นคล้ายๆมันต่อมไขมันอักเสบซึ่ง มันทำให้เราเป็นสิวเยอะมากอะไรเงี้ยตามคอตามหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาร์มใช้เวลาการรักษาเนี่ยประมาณ6เดือนกว่าจะหายนี่ในที่นี้ก็คือยุบแล้วแต่ก็ยังมีรอยแผลเป็นอยู่เดี๋ยวจะให้ดูรูปแล้วกันเนาะรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะหารูปให้ โอเคหาเจอแล้วก็จะให้ดูเนาะว่าเนี่ยที่อาร์มเป็นสิวเนี่ยอาร์มเป็นเยอะแค่ไหนนะเดี๋ยวดูนะเนี่ย อาร์มจะเป็นเยอะมากเพราะว่าสังเกตได้ว่าจะเป็นที่คอหน้าขึ้นมาหน้าผาก นะตรงคางตรงอะไรเนี่ยอาร์มจะเป็นเยอะมากแต่ว่ารูปนี้คืออาร์มเปรียบเทียบคือระหว่างพอเรารักษาเสร็จอย่างเงี้ยแต่เราก็แต่งแอปนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือหลังจากคือ1ปีผ่านไปหน้าอาร์มก็กลับมาโอเคดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับเราว่า ต่อไปเราจะไม่ มัน อย่าไปกินยาพร่ำเพรื่ออะไรอย่างเงี้ย ในระหว่างที่รอสิวเนาะเดี๋ยวก็จะรอให้มันแห้งแล้วยังไงก็จะมาพูดแค่นี้แหละเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า มันก็มีผลนะยาเพิ่มฮอร์โมนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากให้เพื่อนๆแต่ว่า เล่น Socialcam หรือว่าเล่นเฟซเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ่ายวิดีโออ่ะมันต้องใช้หน้าสดไงมันเป็นอะไรที่แต่งเวลาเราแต่งหรือว่าตัดต่อหรือว่าทำอะไรให้มันเนียนอ่ะมันยากเนาะแต่นี่ก็คือผิวหน้าจริงๆของอาร์มเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วแต่ว่ามันก็ดีขึ้นเยอะเพราะว่าเรื่องที่เป็นสิวเนี่ยมันผ่านมาปีกว่าละ ปีกว่าเกือบจะ2ปีละที่หายเป็นสิวนะ ก็ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูแล ตัวเองเนาะ อย่าไปหลงเชื่ออะไรมากๆกินยาก็ต้องอยู่ใน ตามที่แพทย์สั่งหรือหมอสั่งอย่างนี้ดีกว่าเนาะอย่าไปตามเพื่อนมากเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนอาร์มอย่างเงี้ยดูสิวเยอะมากเลยดูเนี่ยจะให้ดูเนี่ย น่ากลัวจริงๆเป็นน่ากลัวไม่กล้าเข้าเซเว่นไม่กล้าไปไหนเลยไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่าเป็นสิว แต่ก็มันก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาก็ถือว่าดีละ แต่ก็ยังไงก็มาส่งเข้านอนนะครับเดี๋ยวอาร์มก็จะทิ้งไว้ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็จะดูหนังพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับนครพนมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะอัดวิดีโออัพให้ดูว่าที่นครพนมมีอะไรน่าเที่ยวมีอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศดีนะครับก็ยังไงเดี๋ยวก็ส่งเพื่อนๆเข้านอนแล้วกันเนาะหลับฝันดีนะครับบ๊ายบายอาร์มก็ส่งเข้านอนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ